สวัสดีครับ วรชาติพาแซบนะครับ My Journey วรชาติอาสาพาไป จะมาแนะนำวิธีการเตรียมตัวเตรียมเอกสารต่างๆ ในการกลับเข้าประเทศไทย รวมไปถึงการกักตัว 14 วันที่โรงแรมด้วยครับ เอาละครับ มาถึงจุดนี้ก็เป็นจุดตรวจเอกสาร ซึ่งจะมี 1. ใบ COE ที่เราขอผ่านเว็บไซต์ของสถานทูตประเทศที่เราเดินทางมานะครับ 2 ก็จะมีใบจองโรงแรม AQ Alternative Quarantine ซึ่งของผมจะเป็นโรงแรม Amara Bangkok นะครับ อันที่ 3 ถ้ามีวัคซีน Certificate ก็เตรียมโชว์ด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับคนต่างชาติก็จะรวมไปถึงพวกประกันด้วยนะครับ แต่คนไทยไม่ต้องฮะ เห็นพี่ๆน้องๆ พยาบาลแพทย์พวกนี้เขาดูแลเราอยู่ช่วยตรวจเอกสารให้ยังไงก็เตรียมให้พร้อมนะครับ อย่าให้เสียเวลาเปล่าๆไปนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวเข้าประเทศไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะวางเว็บไซต์ต่างๆ ไว้ให้ในการขอ COE ด้านล่างนะครับ ตรงคอมเมนต์นะครับ ถ้าไม่มีเดี๋ยวมันจะเข้าประเทศไม่ได้นะครับผม จากนั้นเราก็ต้องเดินตามทางเนี่ยครับไปช่องนี้เขาจัดเตรียมให้เราเดินไปเพื่อตรวจตม.ขั้นสุดท้ายก่อนที่จะออกไป หารถโรงแรมที่เตรียมต้อนรับเราเพื่อไปส่งโรงแรมเพื่อกักตัว 14 วันกันต่อไปนะครับ ส่วนสุดท้ายตรวจเอกสารนะครับสำหรับตรวจคนเข้าเมืองตม.ตรงนี้นะครับก็เราก็จะเข้าช่องคนไทยก็จะมีพี่ๆเขาแจ้งอยู่ว่าเราจะเข้าไปด้านไหนก็เดินตามทางนี้มาเลยนะครับก็เดี๋ยวไปตรวจตราเอกสารตม.เข้าประเทศแค่นี้แหละครับง่ายนิดเดียวครับก็เราเข้าช่องคนไทยตรงนี้นะครับผม มาถึงจุดสุดท้ายครับก็คือเราก็มารอโรงแรม AQ นะครับของผมก็คือโรงแรม amarabangkok ถนนสุรวงศ์ก็เขาให้มารอตรงประตู 10 ตรงนี้นะครับซึ่งไม่ยากเลยเดี๋ยวจะมีพนักงานเนี่ยครับที่เดินมาถามว่าโรงแรมอะไรคะอะไรเงี้ยเราก็แจ้งไปว่าของผมโรงแรม amarabangkok ก็นั่งรอตรงนี้เลยเดี๋ยวก็จะมี พี่ๆน้องๆเขามาตามว่าถึงคิวของโรงแรมของท่านแล้วก็จะเรียกชื่อโรงแรมแล้วเดี๋ยวเราก็ เดินไปตามเขาเดี๋ยวเขาพาไปที่รถที่เขาจอดรอรับเราอยู่นะครับเดี๋ยวสักครู่ก็จะมีพนักงานพาเราไปครับ สวัสดีครับ นี้เขามีทำ พลาสติกหนากั้นไว้เรียบร้อยนะครับรู้สึกแบบอึดอัดเหมือนกันนะแต่ว่า ก็คิดซะว่าไม่มีอะไรกั้นอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับก็นะเดี๋ยวสักพักก็คงจะได้เดินทางไปถึงน่าจะใช้เวลาประมาณสักไม่เกินครึ่งชั่วโมงหรือ40นาทีก็ถึงโรงแรม amarabangkok แล้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็อดทนหน่อยนึงเนาะสำหรับการกักตัว14วันจะเป็นยังไงงั้น เดี๋ยววรชาติอาสาพาไปนะครับจะพามารีวิวอีกครั้งหนึ่งตอนนี้ก็ดีใจได้กลับบ้านแล้ว <laughs> ก็เดี๋ยวไปดูบรรยากาศรอบๆในขณะที่นั่งรถไปนะครับว่ามันจะเป็นยังไงบ้างเนาะนะครับช่วงนี้ก็ ดูแลสุขภาพกันให้ดีนะครับเดี๋ยวเจอกันครับ